สวัสดีค่ะยาตาจาก Boonta thasa thasa นะคะ ก็เห็นหลายคนนะคะถามในเรื่องสาคูแดงนะบางคนก็บอกไม่เคยรู้จักไม่เคยกินแล้วก็มันเป็นยังไงนะคะวันนี้ย่าก็เลยจะพามารู้จักกับสาคูแดงนะคะ ที่เอามาให้ชมวันนี้นี่ก็เป็นสาคูแดงที่ย่าปลูกไว้นะคะสาคูแดงก็จะมีชื่อเรียกหลายอย่างนะคะอย่างสาคูจีนสาคูเผือกนะคะหรือว่าพุทธรักษากินหัวเพราะว่าลักษณะใบและดอกนี่จะคล้ายกับพุทธรักษานะคะเขาก็เลยเรียกว่าพุทธรักษากินหัวนะ จะมีรสชาติหวานมันคล้ายๆกับแห้วนะจะอร่อยกว่าสาคูขาวนะคะ ปลูกประดับก็สวยงามนะคะใบจะมีขนาดใหญ่ถ้าใบอ่อนก็จะมีเขียวตามเส้นใบหรือก้านใบก็จะเป็นสีม่วงนะคะนี่เหมือนที่ย่าเอามาให้ชมนะถ้าเขาแก่แล้วเขาถึงจะเป็นสีเขียวหมดนะคะส่วน ใบนะก็จะเป็นใบขนาดใหญ่เลยนะเนี่ยอันนี้ย่าเอามาให้ดูถ้าใบเขาอ่อนๆออกมาใหม่นี่จะสวยงามมากปลูกเป็นไม้ประดับนะคะปลูกลงกระถางนี่ประดับก็สวยงามมากนะคะก็ขยายพันธุ์ก็โดยการใช้หัวนะ เป็นไม้มงคลด้วยนะคะปลูกไว้สำหรับรับทรัพย์นะคนไหนที่ปลูก สาคูแดงไว้นี่ก็จะมีทรัพย์สินเข้ามาไม่ขาดนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะอันนี้ย่าเอาใบอ่อนๆมาให้ชมกันนะว่าเขาสวยขนาดไหนว่าเหมาะที่จะเป็นไม้ประดับไหมนะคะ เจ้าสาคูแดงนี้จะเป็นไม้ล้มลุกนะคะเป็นพืชล้มลุกอายุก็หลายปีนะมีลำต้นหรือว่าเหง้านี่อยู่ใต้ดินนะแล้วก็แตกหน่อเป็นต้นเทียมขึ้นมาต้นก็จะยืดขึ้นตรงนะประกอบไปด้วยกาบใบเกาะติดกับลำต้นใบนี่จะแผ่สลับกันนะคะสูงก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะใบนี่จะสีเขียวเข้ม ขอบและก้านใบนี่จะเป็นสีม่วงนะเรากินตรงไหนเรากินหัวเขานะคะนำเอาหัวของเขานี่มาทำเป็นขนมหวานได้นะคะหรือว่าต้มจิ้มน้ำตาลเหมือนกับมันเทศหรือว่าเหมือนกับหัวเผือกเลยนะคะเรากินได้นะแล้วยังมีการนำเอามาทำเป็นแป้งนะแป้งที่ได้จากสาคูแดงนี้จะเป็นแป้งที่มีคุณภาพดีมากเลยนะคะ ส่วนสรรพคุณทางยานะคะพื้นบ้านที่ใช้นะคะเหง้าแก่นี่จะมีรสขมก็จะนำมาใช้ต้มน้ำดื่มแก้ท้องเสียแก้โรคบิดหรือว่าถ่ายเป็นมูกเป็นเลือดอันนี้เป็นชาวบ้านเราใช้กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษกันนะคะอันนี้ก่อนที่นำไปใช้เราก็ต้องศึกษาดูให้ชัดเจนก่อนนะคะว่าสมุนไพรตัวนี้ว่าจะเหมาะกับเราหรือเปล่าไม่ใช่หันลีหันขวางก็เอาไปใช้เลยนะคะก็จะเป็นอันตราย วันนี้ย่าก็พามารู้จักกับสาคูแดงหรือว่าพุทธรักษากินหัวนะคะ ก็บางคนเห็นอยู่ตามข้างถนนอันนั้นเป็นพุทธรักษานะคะ ไม่ใช่สาคูนะ จะคล้ายกันมากถ้าคนไม่รู้จักเนี่ยเห็นก็จะมองว่าเป็นพุทธรักษาเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาจะมีสายพันธุ์ของเขานะคะ วันนี้ย่าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ